ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโจ๊กกันนะคะ สิ่งที่มีนะคะ หมูสับนะคะ ไข่ไก่นะคะ ขิงนะคะ แล้วนี่ข้าวสวยจาก ที่เหลือจากเมื่อคืนนะคะ เราจะมาทำโจ๊กกัน ค่ะ เราก็เอาน้ำใส่หม้อนะคะ แล้วก็ตักข้าวใส่หม้อ นะคะ ตักข้าวที่เหลือจากเมื่อคืนนะคะข้าว เมื่อวานนะคะใส่หม้อ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำเยอะเนี่ย เวลาเราไปต้มโจ๊กเนี่ย มันจะกลายเป็นข้าวต้ม มันจะไม่เป็นโจ๊กนะคะแล้วน้ำเนี่ย ถ้าแห้งเราสามารถเติมได้ ค่ะ ติดแก๊สตั้งไฟเลยนะคะ ตั้งข้าวให้เดือดนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนที่ข้าวเดือดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราปล่อยให้ข้าวเดือดไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำงวด แต่ถ้าเกิดน้ำงวดย้ายแห้งนะคะ เราต้องเติมน้ำแล้วก็เอาทัพพีนะคะ บี้บี้บี้ข้าว แต่ตอนนี้คือข้าวมันยังไม่นิ่ม เราต้องต้มไปอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆจนข้าวน้ำเนี่ยเกือบงวด แล้วข้าวเริ่มนิ่มเราจะต้มไปลักษณะนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะข้าวเนี่ยมันจะเริ่มแห้ง เนี่ยค่ะ ข้าวมันเริ่มแห้ง น้ำมันเริ่มแห้งแล้วอะค่ะ เรายังไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เราก็ค่อยๆบี้บี้ บี้บี้ข้าว บี้บี้ข้าวเพื่อให้ข้าวมันเละนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ตอนนี้บี้บี้ข้าวไปก่อน ข้าวมันเละ ต้องคอยบี้นะคะเดี๋ยวข้าวติดหม้อ แล้วก็หรี่แก๊สด้วยนะคะให้แก๊สเบาๆ เพราะเดี๋ยวข้าวมันจะไหม้ นะคะเอาทัพพีบี้บี้บี้หม้ออย่างนี้ บี้ไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวมันเละเลยเดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ข้าวเริ่มเละแล้ว นะคะ ข้าวเริ่มเละแล้วเหมือนโจ๊กแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเติมน้ำไปนะคะ นิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อให้ข้าวมันเละไปมากกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ขยันหมั่นมาดูนะคะมาคนดูเพราะว่า เดี๋ยวโอ้ข้าวจะติดหม้อนะคะจะไหม้ติดหม้อ นะคะเห็นไหมคะข้าวเริ่มเละแล้ว เราก็เคี่ยวไปหน่อยตั้งไฟอ่อนๆเลยนะคะ แล้วเรามาดูวิธีการทำไข่ลวกเพื่อใส่ในโจ๊กนะคะ เนี่ยค่ะน้ำเดือดแล้ว ใส่เกลือลงไปนะคะนิดนึง นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะหย่อนไข่ลงไป ค่ะพอน้ำเดือดนี้นะคะปิดแก๊สเลยนะคะปิดแก๊ส นะคะปิดแก๊ส ใส่ไข่ลงไปค่ะเพื่อจะทำไข่ลวกนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย วันนี้เราจะทำไข่ลวก3ใบ ค่ะใส่ไข่ลงไปเลย ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะอุณหภูมิห้องนะคะ แก๊สไม่ต้องติดนะคะแก๊สดับ นะคะหย่อนไข่ลงไปทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้อง นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่ที่ได้จะเป็นยังไง นะคะแล้วเรามาดูโจ๊กนะคะส่วนโจ๊กตอนนี้เห็นไหมคะ ข้าวเริ่มได้แล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเราก็บี้ไปเรื่อยๆ ขยันบี้ข้าวหน่อยนะคะ บี้ข้าวไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆเลยนี่ไฟดวงในสุดเลยอ่อนๆ บี้ข้าวไป เนี่ยค่ะข้าวมันจะเละๆอย่างนี้นะคะข้าวมันจะเหมือนโจ๊ก ปลายข้าวมันจะหักแล้วนะคะดูดีๆนะคะปลายข้าวมันจะหักแล้ว นะคะ เราใส่น้ำไปนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้มันจะแห้งติดหม้อแล้ว ใส่น้ำไปนิดนึง กวนต่อนะคะ ให้ข้าวมันเละมากกว่านี้นะคะ เราจะทำให้ข้าวมันแห้งเลยนะคะข้าวแห้งก็คือไม่มีน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำซุปกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราทำข้าวก่อน ค่ะลักษณะข้าวอย่างนี้ นะคะคือข้าวใช้ได้แล้วนะคะ ข้าวใช้ได้แล้วเราจะตักข้าวนะคะ พักเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซุปกัน นะคะ เห็นไหมคะ ข้าวที่ได้จะเป็นแบบนี้ ค่ะ เราก็มาเอา หม้อเดิมนะคะตั้งน้ำใส่น้ำซุปลงไปนะคะเนี่ย ใส่น้ำซุปลงไปแล้วก็ตั้งแก๊สให้น้ำซุปเดือดนะคะ ค่ะส่วนหมูสับที่เราจะมาปรุงรสนะคะเพื่อใส่ใน ตัวของ โจ๊กนะคะจะใส่ซอสหอย นะคะ เพื่อให้หมูไม่นุ่มไม่แข็งมากนะให้หมูมันนุ่มนะคะ ใส่เกลือ นะคะ ใส่น้ำตาลเราจะไม่ใช้ผงชูรสเลยนะคะเมนูเรา ค่ะแล้วก็เอามือค่ะ ขยำขยำนะคะ ขยำขยำหมูให้เหนียวเลยนะคะเหมือนหมูเด้งอะค่ะขยำขยำ ให้จนหมูเหนียวที่ว่าเหนียวติดมือค่ะเราถึงจะพอค่ะ เราก็มาเอา ค่ะตอนนี้เราตั้งน้ำแล้วนะคะ ตั้งน้ำน้ำจะเดือดหน่อยๆไม่ต้องถึงกับเดือดมากนะคะ พอให้น้ำเขาพอเดือดๆเลยไหมคะ พอเดือดๆนิดหน่อยพอ เราก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ ใส่ข้าวลงไปค่ะ เห็นไหมคะน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็พยายามคนข้าวนะคะ คนข้าวให้เป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะคะน้ำซุปที่เราใส่ไปค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันทีนี้เราก็ตั้งเคี่ยวไว้เรื่อยๆเห็นไหมคะมันเริ่มเหมือนโจ๊กแล้ว นะคะเนี่ยค่ะ หรี่แก๊สนิดนึงนะคะแก๊สไม่ต้องแรงนะคะหรี่แก๊สหน่อย โอเค นะคะ ปั้นหมูใส่ลงไปเลยนะคะตอนนี้ปั้นหมูใส่ลงไป ค่ะปั้นหมูใส่ลงไปเลย นะคะ บีหมูนะคะ ให้มันจมข้าวเพื่อหมูจะได้สุก นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไข่กันนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนโจ๊กเลยเห็นไหมคะเหมือนโจ๊กเลย เนี่ยค่ะ จะเหมือนโจ๊กเลย ส่วนไข่ลวกนะคะ เราไปดูวิธีการดูว่าไข่ลวกใช้ได้หรือยังนะคะ ที่สำหรับมาทำโจ๊กก่อนนะคะ เรานิ้วจิ้มจุ่มลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะยังมีควันอยู่ เห็นไหมคะ แต่เรานิ้วจิ้มจุ่มลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ร้อนมากเนี่ยค่ะ เราจุ่มได้คือไม่ได้ร้อนมากนะคะ เรายกไข่ลงเลยค่ะ เดี๋ยวไม่ได้ไข่มันจะสุกเกิน เราตักไข่ลงเลย ตักไข่ออกนะคะ ตักไข่ออก เดี๋ยวเรามาตอกไข่ดูนะคะ ว่าไข่เนี่ย เหมาะสำหรับทำโจ๊กหรือยัง เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาตอกไข่กันนะคะ ว่าไข่เนี่ย เหมาะสำหรับทำโจ๊กหรือยังนะคะตอกไข่มาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไข่ที่ได้ ไหมคะ เนี่ยค่ะ เหมือนไข่โจ๊กเลย นะคะดูลักษณะไข่ นะคะเนี่ยค่ะ วิธีการทำไข่ลวกสำหรับใส่โจ๊กนะคะ ค่ะมาดูลักษณะข้าวที่เราได้นะคะ เนี่ยค่ะข้าวที่เราได้นะคะ เหมือนข้าวโจ๊กเลยนะคะ นะคะ มันเหมือนลักษณะข้าวโจ๊กเลยเห็นไหมคะ ข้าวจะเหมือนโจ๊กเลย แต่ทีนี้ว่าที่บ้านนะคะจะไม่กินโจ๊กที่ เป็นน้ำมากนะคะ เพราะเวลาปรุงแล้วเนี่ยมันจะเป็นน้ำเกินนะคะ ถ้าใครต้องการที่ว่าโจ๊กที่เป็นน้ำมากกว่านี้นะคะ ใส่น้ำซุปให้มันเยอะมากกว่านี้ได้นะคะ ค่ะแล้วก็ ตักข้าวนะคะ ตักข้าวใส่ชามเลยนะคะ ข้าวใส่ชาม นะคะตักข้าวใส่ชาม โรยขิงลงไปนะคะ ใส่ผักโรยนะคะ ใส่ไข่ลวก นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โจ๊กของเรานะคะ ใครต้องการใส่เครื่องมากกว่านี้ไส้หมูกระเพาะหมูใส่ได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะโจ๊กของเราวันนี้ ค่ะ เราก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ อันนี้โจ๊กสำหรับมื้อเช้านะคะ ค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปเลย แล้วก็ทานได้แล้วค่ะสำหรับโจ๊กชามนี้ นะคะ ก็ลองไป ทำลองทำกันดูได้นะคะ ใช้ข้าวสวยเก่าๆของเมื่อคืนนะคะ สามารถมาทำโจ๊กได้ทานได้นะคะ มื้อหนึ่งเลย เราไม่ต้องทิ้งข้าวเก่านะคะ เอาข้าวมาทำโจ๊กกินได้เลย เนี่ยค่ะ ที่บ้านลูกชอบกินมากทำอย่างนี้กินประจำเลยค่ะ ได้ปริมาณที่เยอะด้วย โจ๊กของ